สวัสดีครับทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้านะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับผมอยู่ที่โชว์รูมนิสสันหนองแขมครับเตรียมส่งมอบรถวันพรุ่งนี้ สิบสอง นะครับลูกค้ารับรถก่อนสงกรานต์ก่อนนี้เลยมีบรรยากาศเสียงเพลงเป็นบรรยากาศสไตล์ของสงกรานต์มาเลยนะครับจะส่งมอบรถคันข้างหลังนี้เองครับเป็นนิสสันคิกรุ่น V นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้เลยถือโอกาสมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับเผื่อตัดต่อคลิปนี้ทันให้ลูกค้าดูก่อนเร็วก่อนวันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับ Kicks รุ่น V นะครับก็เป็นรุ่นที่มีออปชันในเรื่องของตัวพวกกล้องรอบทิศทางมาให้แล้วนะครับด้านหน้ามีไฟตัดหมอกแล้ว ความแตกต่างภายนอกเมื่อเทียบกับตัวรุ่นท็อป วี แอล ก็ต่างกันแค่ในส่วนของตัวแถบไฟแต่งยาวข้างหลังนั่นเองนะแต่ว่ามองข้างหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนเป็น วี แอล อยู่แล้วนะครับซึ่งข้างหลังก็มี วี แอล จอดอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ ในส่วนตัวอุปกรณ์การใช้งานนะครับวันนี้คันนี้ลูกค้าเน้นเป็นส่วนลดนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรมากก็มีแค่ ติดฟิล์มนะครับลูกค้าติดฟิล์มแล้วก็ติด scuff plate ไปนะครับติดฟิล์มกันรอยวิทยุหน้าจอไปให้นะครับรีโมทมีให้สองชุดนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับมีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะครับแล้วก็มีดอกกุญแจฝังอยู่ด้านหลังนะครับก็ถ้าเกิดในกรณีมันเป็น Intelligent Key แล้วเนี่ยเมื่อเรามาอยู่ใกล้ๆรถรีโมทก็สามารถกดล็อกรถปลดล็อกรถได้เลยอยู่แล้วนะครับกดหนึ่งครั้งล็อกรถพร้อมกระจกข้างพับไปแล้ว แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปลดล็อกนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับภายในมีตัวชุดตกแต่ง Stylish Package นะครับแผงชุดนี้พร้อมไฟ Ambient Light นะครับแต่ว่ารุ่น V จะไม่มีไฟส่องพื้นเหมือนรุ่น วี แอล นะครับเบาะหนังลายเดียวกันเลยสีดำด้ายสีเทานะครับติดตั้ง scuff plate เพิ่มเติมไปนะครับ ฟิล์มติดตั้งหลายวันแล้วเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยอยู่แล้วนะครับก็ ออกรถไปกดกระจกใช้งานได้เลย ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับที่เมื่อเทียบกับรุ่น วี แอล เขาจะมีแถบไฟท้ายยาวตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ของรุ่น V ยังไม่มีนั่นเอง มีแถมถาดท้ายแต่บังเอิญถาดของยังไม่เข้าช่วงใกล้สงกรานต์ supply ขาดนะครับก็จะมีถาดท้ายแล้วก็ตัวปลายท่อติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนภายในรถนะครับทุกอย่างก็จะเหมือนกับตัวรุ่น วี แอล ยกเว้นตัวกระจกมองหลังที่ไม่ใช่เป็น ไอ อาร์ วี เอ็ม นะครับนี่ก็คือเป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดานะครับหน้าจอในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto มีให้เหมือนกันนะครับหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวกดปุ่ม Push Start โดยที่ไม่ต้อง Start รถก่อนนะครับเพื่อเปิดระบบไฟให้ดูนะครับหน้าตาประมาณนี้ปุ่ม Camera ดูกล้องด้านหน้าได้นะครับในส่วนของตัวภาพของกล้องรอบทิศทางมาพร้อมระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว Moving Objective นะครับ ตัวระบบ Air Auto นะครับปรับอุณหภูมิสูงสุดได้ต่ำสุด สิบแปด นะครับสูงสุด สามสิบสอง องศานะครับซึ่งเป็นรุ่นที่มีฮีตเตอร์และ เอ็ม วาย สองสาม ของเรานั่นเองแล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มีตัว Wireless Charger นะครับแต่ระบบ control ในการบังคับการขับขี่การเคลื่อนที่อะไรเงี้ยก็จะเหมือนกันอยู่แล้วมีเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับตัว Drive Mode ที่ปรับเป็นโหมด Normal Eco Sport ได้ แล้วก็ปุ่มในส่วนของตัว อี วี Mode นั่นเองนะครับ ลักษณะตัวสวิตช์คันเกียร์ประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธแล้วก็รับสายวางสายจากโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อในส่วนคำสั่งเสียงกับมือถือได้นะครับ แล้วก็หน้าจอด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็น control ที่ควบคุมหน้าจอครับ ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผล แล้วก็เป็นในส่วนของตัวปรับเครื่องเสียง หลักๆหน้าจอหลักมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของตัวดูพวกวิทยุนะครับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน แล้วก็หน้าจอเตือนนะครับ รุ่นนี้ก็มี forward emergency brake ก็คือเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินมาให้ ระบบ warning เตือนประตูบานไหนเปิดอยู่มันก็จะคอยเตือนนะครับ แม้กระทั่งฝาท้าย ระบบการตั้งค่าการขับขี่ต่างๆเนี่ยก็เป็นระบบความปลอดภัยที่รถมีให้นะครับ ก็แนะนำว่าใช้งานไปเถิดไม่ว่าจะเป็นเบรกฉุกเฉิน ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ระบบเตือนเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกล แล้วก็พวกการตั้งเวลาหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิต่ำเกินไปเวลาที่เราขับเคลื่อนนะครับ ระบบ Chassis Control ก็คือตัว Active Tread Control นะครับ ช่วยเวลาเข้าโค้งเร็วๆ มันก็ช่วยควบคุมเสถียรภาพให้ ซึ่งรุ่นนี้ก็มี วี ดี ซี อยู่แล้วก็คือปุ่มนี้นะครับ ระบบมันทำงานให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ก็อย่าไปปิดมันดีกว่า Back กลับมาสักครู่ Driver Assist นะครับ Customer Display ก็การตั้งค่าหน้าจอของตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ Vehicle Setting ก็ Setting ค่าต่างๆของตัวระบบรถ Maintenance เนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวการตั้งค่าของช่างเวลาเข้าศูนย์เนาะช่างก็จะตั้งค่าให้อันนี้เราก็ปล่อยไว้นะครับ ช่างจะคอยตั้งให้เวลาเราเข้าเช็คระยะ นาฬิกาภาษาก็เปลี่ยนภาษาไทยอังกฤษได้นะครับ แล้วก็กลับมาหน้าจอ Home ก็เป็นหน้าจอในส่วนของตัว ดูการถ่ายเทพลังงานของการทำงานของตัว e-power นั่นเอง พวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับอึ๊บอ่า แล้วก็ล็อกกลับเข้าไปที่เดิม ประมาณนี้ ในส่วนของตัวปุ่มที่เป็นเลขหนึ่งศูนย์นะครับ ก็คือในส่วนของตัวปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสามจะต่ำสุดนะครับ แล้วก็ศูนย์เนี่ยจะสูงสุดนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าเกิดมันสาดไปส่องไกลเข้าตาคันที่สวนมาอาจจะปรับให้มันต่ำลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปุ่มปรับแสงของไฟ Ambient Light นะครับ ซึ่งมีถึงเจ็ดสีนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับ ยังปรับเป็นสีฟ้า สีม่วง สีส้มเลยครับตามโฉลกได้เลย ด้านล่างก็เป็นในส่วนของตัวปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมันนะครับ เราเติมแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ โกฮอล์ เก้าห้า เก้าหนึ่ง ได้นะครับ ไม่แนะนำไม่รองรับ อี แปดสิบห้า พูดผิด ดูนะครับ รถมารับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เอาไปใช้ช่วงสงกรานต์ เดี๋ยวเอานิสสันโนตมาฝากจอดเข้าศูนย์ไว้ด้วย สีบรอนซ์เงินก็สวยงามนะครับ ใช้งานแบบนี้สีบรอนซ์ก็เป็นสีที่ดูแลง่ายที่สุดในบรรดาสีรถต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกัน และนี่ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถนั่นเองให้ลูกค้าเห็นรถตัวเองก่อนว่าเตรียมจะส่งมอบแล้วรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ในแง่พรุ่งนี้เราพบกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาชมคลิปนี้ด้วยนะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอยากซื้อรถก็โทรหาผมด้วยนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจะสงกรานต์แล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงวันสงกรานต์นะครับก็ไปพักผ่อนท่องเที่ยวอะไรก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ